เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า สถานการณ์การเมืองมันวุ่นวายแล้วต้องไปลงถนนเนี่ย ผมว่าประเทศเรามันจะเจ๊งเนี่ย ส่วนตัวนะ แต่การลงถนนก็เป็นสิทธิเสรีภาพใครจะลงก็ลงไปนะแต่ว่าผมว่า บ้านเมืองมันจะวุ่นวายนะความคิดผมเองนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นายกก็หนัก และยังมีพวก เตรียมลงถนนอีก MOU สี่สิบสี่ อะไรเตรียมลงถนน นะครับอันนั้นก็ว่ากันไปฮะแต่ผมเชื่อว่าการลงถนนในยุคปัจจุบันนี้หมดยุคแล้ว สมัยนี้นะ โลกมันเปลี่ยนไปถ้าคุณจะประท้วงเดี๋ยวนี้ต้องประท้วงกันทาง ห้าจี นะ ประท้วงผ่านมือถือแน่นอนผมว่า ลงถนนนี่ผมว่าหมดยุคแล้วยาก นะครับนะไม่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์อ่ะและอย่างประเทศเราตอนนี้ก็โอ้โหปัญหาเยอะเศรษฐกิจตกต่ำนะรายได้ทางเดียวที่เราพอจะมีทางได้ในประเทศเราเนี่ยคืออะไรชวนคนมาท่องเที่ยว นะครับผมเห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาลที่เน้นเรื่องท่องเที่ยวเพราะอะไรเพราะตอนนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ประเทศเราเนี่ยจะเอาอะไรไปแข่งขันก็ได้นะ คือตอนนี้ความสามารถในการแข่งขันเราเนี่ยนะในการส่งออกในเทคโนโลยีอะไรเนี่ยต้องยอมรับนะเราสู้เขาไม่ค่อยได้ อันนี้คือเรื่องจริงมันเหลือแต่เรื่องชวนคนมาเที่ยวในประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่า สถานการณ์การเมืองมันวุ่นวายแล้วต้องไปลงถนนเนี่ย ผมว่าประเทศเรามันจะเจ๊งเนี่ย ส่วนตัวนะ แต่การลงถนนก็เป็นสิทธิเสรีภาพใครจะลงก็ลงไปนะแต่ว่าผมว่า บ้านเมืองมันจะวุ่นวายนะความคิดผมเองนะ นะครับ เข้าใจว่าท่านไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลเรื่องไม่ยอมยกเลิก MOU กับกัมพูชาเนี่ยแต่ผมว่ามันน่าจะมีทางอื่นนะ เช่นร้องเรียน ผ่านผ่านคณะรัฐมนตรี นะครับผ่านครม.ผ่านศาลผู้ตรวจการแผ่นดินผมว่ามันมีช่องทางนะ เพราะว่าการลงถนนหรือมีข่าวทำนองว่าจะมีการปิดถนนปิดสนามบินสมมตินะสมมตินะปิดถนนปิดสนามบินมีการประท้วง นะครับนะใครจะมาประเทศเราอะ เหมือนผมเนี่ยผมจะไปเที่ยวจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ย ไปตุรกีตอนก่อนเนี่ยผมจะไปตุรกีมีข่าว นะตอนนั้นมีการวางระเบิดในย่าน ย่านสำคัญเลยท่องเที่ยวว่าผมฟังแล้วตกใจผมก็ไม่อยากจะไป นะครับ นะ คือผมถ้าประเทศไหนมันมีการประท้วงนะ ตอนผมไปปารีสเขาบอกเอาช่วงนี้คนงานประท้วงเรื่องค่าแรงเลยเอา นะไปถึงปุ๊บเพื่อนโทรมาบอกเออเราต้องลากกระเป๋าเองนะไม่มีคนลากกระเป๋า นะอ่านะครับคนถือกระเป๋าก็ไม่มีคนเสิร์ฟอ่ะมันก็ยุ่งวุ่นวายนะใครอยากจะไปเที่ยวอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมในฐานะที่ว่า ผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวทั่วโลก นะครับผมก็ไปต่างประเทศเกือบทุกเดือนเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า นะนะฮะว่า ไม่เห็นด้วยกับการประท้วงที่ต้องปิดถนนปิดสนามบินปิดสี่แยก นะครับนะผมผมส่วนตัวนะครับใครจะลงก็ลงไปนะผมไม่ว่านะส่วนตัวเนี่ยผมว่าบ้านเมืองมันจะวุ่นวาย นะครับนะผมว่าบ้านเมืองจะวุ่นวายนะครับส่วนใครจะไปก็ไปนะครับผมไม่ว่าอะไรนะ นะครับอ่านะครับอ่าตามตามสบายนะใครจะไปก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าผมว่ามันจะเป็นการซ้ำเติมประเทศชาติเพราะประเทศเราตอนนี้แย่ นะจะเรียกว่ายากจนก็ได้นะเพราะว่ามันก็ก็ลำบากนะ นะลำบากปัญหาเศรษฐกิจก็รัฐบาลก็พยายามแก้อยู่ แก้กันเต็มความสามารถแต่เศรษฐกิจมันก็ตกต่ำทั่วโลกรัฐบาลก็ไม่รู้ทำไงครับ นะครับรัฐมนตรีก็ ไปขึ้นเวทีแล้วบอกว่าจะปรับโครงสร้างภาษี จะปฏิรูปภาษีเพราะอะไร <coughs> เก็บเงินไม่ได้บริษัทมันเจ๊ง นะบริษัทเจ๊งบริษัทขาดทุน นะค้าขายไม่ดีก็ไปเก็บภาษีนิติบุคคลก็เก็บไม่ได้ เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดายิ่งเก็บไม่ได้ใหญ่เลยเพราะอะไร คนไม่มีงานทำ นะครับ คนไม่มีงานทำพ่อค้ารายย่อยแม่ค้าพ่อค้าขายไม่ได้ ไม่มีรายได้ พอไม่มีรายได้เก็บภาษีไม่ได้มีทางเดียวที่รัฐบาลจะ ฮะ เก็บเงินจากประชาชนได้คืออะไรขึ้นภาษีแวต หรือที่เรียกภาษีมูลค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มเวลาเราไปซื้อมาม่าไปซื้อสินค้าเนี่ย ก็โดนบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าหลวง ตอนนี้เขาบอกอะไรจะบวกสิบห้า ปรากฏ รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ดันไปขึ้นเวทีแล้วบอกว่าจะปฏิรูปภาษีและจะเก็บ ขึ้นภาษีจากเจ็ดเป็นสิบห้า พอพูดแค่นั้นแหละครับ ทัวร์ลงเลยเพราะอะไรเพราะพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจนกับคนชั้นกลางเนี่ย ลำบากครับ นะเงินก็มีน้อยอยู่แล้ว พอขึ้นภาษีสินค้าก็แพงเท่ากับว่าเงินมันจะเฟ้อหรือเปล่าเพราะนั้นเงินมันก็มีค่าน้อยลงไปอีก นะเคยมีร้อยบาทซื้อสินค้าได้ร้อยบาทกลายเป็นจะซื้อสินค้าเหลือเท่าไหร่ แปดสิบเก้าสิบบาทก็ จนอยู่แล้วก็ลำบากมากขึ้นก็จะซื้ออะไรก็ลำบากส่วนคนรวยเขาไม่มีผลกระทบเขาสามารถเลือกจับจ่ายอะไรได้เพราะ เพราะคนรวยเขาเขามีวิธีการใช้เงินเขามีทางเลือกส่วนคนจนกับคนชั้นกลางก็ลำบาก เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าเสียเกียรติเสียอะไรต่างๆมีความรู้สึกเป็นการเคารพ เมื่อวานนี้ก็เจอพนักงานรักษาความปลอดภัยของศาล นะครับทั้งตัวเขาเองพ่อเป็น เอฟ ซี บอกว่าวันเกิดคุณพ่อคุณพ่อเป็น เอฟ ซี พี่เดครับ ช่วยอัดคลิปอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อหน่อยแน่ผมก็เป็นคนที่อะไรรัก เอฟ ซี ก็ทำแล้วเขาก็ถ่ายคลิปผมก็บอกสวัสดีครับคุณพ่อขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับแล้วก็ยกมือไหว้นะครับเขาก็ขอบคุณมาก ก็ไปศาลก็เจอทุกคนนะครับแม่บงแม่บ้านอะไรต่างเราก็ทักทายกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนนั้น นะเป็นคนที่เขาเรียกมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะปัญหาคนข้างบ้านเยอะ อย่างผมเนี่ยข้างบ้านผมเนี่ยข้างบ้านข้างสำนักงานเนี่ยมีคนแปลกๆเยอะเช่น เอาที่กั้นมากั้นที่จอดรถ ทั้งๆที่ไม่ใช่ที่ตัวเองแต่ก็มากั้นเป็นที่จอดรถ นะครับมามากั้นเป็นที่จอดรถเวลาใครจะมาจอด นะก็มาไล่ นะครับอย่างสำนักงานผมที่รามอินทราเนี่ยนักข่าวมาบ่อย บางวันมารถนักข่าวมา ยี่สิบสามสิบ คันข่าวใหญ่ๆมา ยี่สิบสามสิบ คัน ก็ไปไล่รถนักข่าวผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัว มันจะทุบรถก็ไม่อะไรเดี๋ยวพี่เดรับผิดชอบมาเรียกผู้กำกับเรียกอะไรมามาเคลียร์นะเพราะว่าคนแบบเห็นแก่ตัวมันก็เยอะ สำนักงานผมที่รัชดาก็เหมือนกัน อันนั้นก็เหมือนกันจอดรถขวางทางเข้าออกจนต้องไปฟ้องศาลนะไปแจ้งตำรวจเอาไม่อยู่ต้องฟ้องศาลให้ศาลสั่งสุดท้ายยอม คือคนเราบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยการใช้สิทธิ์อย่าให้มันเกินส่วน คืออย่าให้มันเกินส่วนอ่ะเรามีสิทธิ์ สมมติเรามีสิทธิ์อยู่ จอดรถให้หนึ่งคันเราจอดสักสามคันอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเกินส่วนสิทธิ์ของคุณมีหนึ่ง นะครับสิทธิ์ของคุณนะนะสิทธิ์ของคุณมีหนึ่งนะแต่คุณดันจอดไปเท่าไหร่นะ จอดไปสามเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน นะครับเดี๋ยวเปิดตัวบทกฎหมายให้ดูนะ นะครับ อืมนะครับ เออนะครับพี่เดจะพี่เดเวลาจะให้ความรู้เนี่ยก็ต้องมีตัวบทกฎหมายเพราะว่าผมเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์สอนกฎหมายให้สถาบันการเงินสหกรณ์แล้วก็ชมรมสมาคมเนี้ย นะครับ ใช้สิทธิ์เกินส่วนคือการใช้สิทธิ์ ที่มีแต่จะสร้างความเสียหายให้ให้ชาวบ้านเขาอะ เดี๋ยวเปิดนะมาตราสี่ร้อย ยี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวนะ มาตราสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดของกฎหมายแพ่ง การใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นนั้นท่านว่าเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้กฎหมายแพ่งนะใครอยากรู้นะครับมาตราสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะอืมมาตราอ่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดอ่าอ่านะครับอืมนะครับท่านก็เข้า Google แล้วไปดูท่านจะรู้ว่าการใช้สิทธิ์เกินส่วนใช้สิทธิ์โดยแกล้ง นะภาษาชาวบ้านเรียกว่าใช้สิทธิ์โดยแกล้ง หมายความว่า หมายความว่าไง ข้างบ้านก็ให้จอดรถคันเดียวเราจอดสามคันมันเกินส่วนไงพอคุณจอดเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับแกล้งข้างบ้านเขาเขาก็ไม่มีที่จอดไปลุกล้ำต้องไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเขา หรือคอนโดเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่ที่คอนโดที่หน้าศาลอาญานะครับผมก็มีคอนโดที่นั่นซื้อไว้ตั้งสิบกว่าปีแล้ว นะครับอืมนะ ก็เขาบอกว่าคอนโดผมให้จอดรถได้หนึ่งคัน และต้องจอดในที่ที่เขาจัดไว้ให้จอดไม่ใช่ไปจอดในที่ห้ามจอด หรือจอดรถแล้วก็ติดเบรกมือรถคันอื่นเขาจะเข้าจะออกไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่า เป็นการใช้สิทธิ์โดยแกล้ง คือการจอดรถแล้วติดเบรกมือแล้วก็รถข้างในเขาออกไม่ได้แล้วคุณไปไปเขาเรียกอะไรไปจอดขวางเนี่ย นะครับเขาก็ต้องล็อกล้อพอล็อกแล้วล็อกล้อเสร็จนะเอะอะโวยวาย มาล็อกล้อกูได้ยังไง นะมึงเป็นตำรวจหรืออย่างไรอะไรต่างๆนะครับ นะครับ คือพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยแกล้งคือใช้เป็นการกระทำละเมิดเป็นการกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับเข้าใจไหมก็เป็นการกระทำละเมิดเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องล็อกล้อ ไปแจ้งตำรวจมาตำรวจมาอ่ะสน.พหลโยธินมาบอกว่าไปล็อกล้อก็ได้ไงผมก็เลยบอกตำรวจว่าอะไรผมเคยเป็นประธานนิติมา ผมบอกว่า ผู้หมวดครับ การบริหารจัดการในนิติบุคคลอาคารชุดหรือหมู่บ้านจัดสรรมีคำพิพากษาฎีกานะครับ ไม่ใช่การกระทำความผิดทางอาญานะครับ เพราะว่าภายในบริเวณพื้นที่ของนิติบุคคลเนี่ยนิติบุคคลสามารถออกกฎระเบียบอะไรก็ได้ นะครับนะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ทุกคนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมันทำได้เป็นไปตามพรบอาคารชุด และพรบจัดสรร นะครับเขาก็เลยจับไปแล้วก็ให้ดูคำพิพากษาฎีกาเพราะว่าผมเป็นประธานแล้วก็เป็นทนายเพราะที่นี่มันก็มีคน นะครับที่มีความรู้ทางกฎหมายเยอะข้าราชการอะไรต่างๆเยอะเพราะฉะนั้นบางคนก็หัวหมอนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าการใช้สิทธิ์ อย่าไปเกินส่วน นะครับ นะอย่างหมู่บ้านผมเนี่ย นะครับอยู่แถวสนามกอล์ฟปัญญา นะครับ ก็เหมือนกันครับบางคนก็ไป เขาให้จอดรถได้เต็มที่เพราะหมู่บ้านมันใหญ่หมู่บ้านผมที่จอดรถมันเยอะปรากฏนะฮะ นะครับ ไปรับจ้างเอารถทัวร์มาจอดรถใหญ่ๆอ่ะโอ้ยอันนี้เกินส่วนแล้วครับ เขาให้เฉพาะคุณจอดอีกรายนึงตั้งบริษัท อ่าคาเลนในหมู่บ้านไปเลย <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกอะไรได้คือเจ้าศอกได้ศอกเจ้าวา